สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอย3รอบเหมือนเดิมประจำวันที่ 20 มกราคม 2566 นี้นะคะ เรามาดูของวันที่ 19 กันค่ะ ตัวเด่น 8 กับ 9 เลขชุดเข้า 89 รอบพิเศษแล้วก็ 96 พิเศษด้วย แล้วก็เลขชุด 57 ปกติเข้า 1 ชุด แล้วก็ ชุดกัน 46 เข้าอีก 1 ชุดนะคะ ก็ยินดีกับผู้ชมที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านทำบุญด้วยนะคะ เพื่อเสริมโชคเสริมลาภด้วยเนาะ ฮานอยวันที่ 20 มกราคมนี้ตัวเด่นวันนี้นะคะ ตัวเด่นวันนี้ 7 กับ 6 ค่ะ สำหรับแนวทางหวย รัฐบาลไทย ตอนนี้กำลังคำนวณสูตรอยู่นะคะ ผู้ชมก็รอสักครู่เนาะ เดี๋ยวคำนวณสูตรแล้วแอดจะทำคลิปวิดีโอลงให้นะคะ ส่วนแนวทางหวยลาวขออนุญาต คำนวณสูตรให้ดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าลงไป2คลิปนั้นเข้าแต่ตัวเด่นไม่เข้า ตัวเจาะสักชุดนะคะ เดี๋ยวแอดทำ คำนวณสูตรใหม่ก่อนเนาะ แนวทางลาวนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแนวทางของหวยฮานอย3รอบกันก่อนเนาะ เลขชุดวันนี้นะคะ 6 3 6 8 6 9 6 2 7 2 7 3 ค่ะ วันนี้เลขชุดน้อยนะคะ ส่วนเลขกันมี 6 7 7 8 7 9 3 9 2 3 2 8 2 9 3 8 แนวทาง วันที่ 20 นี้ แอดตัด เลขชุดออกไป 3 ชุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพื่อที่จะนำตัวเลขน้อยชุดที่สุดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ วันนี้มีเลขวินให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดมินได้นำแนวทางแบ่งปันหวยฮานอยรัฐบาลไทยมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกันทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขที่ให้ไม่การันตีว่าจะมา 100% นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ